ตัวนี้เป็นแอร์ของ TOSHIBA Inverter นะครับ ชื่อรุ่นก็ RAS-13U2KCV2G-T นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ของ TOSHIBA Inverter ขนาด 12,000 BTU นะครับ ส่วนน้ำยาล้างแอร์นะครับ ก็จะใช้ตัวฮิตนะครับ ที่ขายกันในออนไลน์นะ วิธีแกะแอร์นะครับ ตัวแผงด้านบนนะครับ เราจะยกขึ้นโดยตรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ง่ายๆเลย จากนั้นเราก็เอาตัวกรองอากาศตัวนี้ออกนะครับ ส่วนบานสวิงตัวนี้นะครับ เราก็จะปลดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ทั้งสองตัวตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็พับนะครับ พับเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลย ส่วนน็อตนะครับ เราก็จะได้หมุนออก2ตัวคือตรงนี้นะครับ เราก็จะกดลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดเก็บออกมาเลยครับ ตัวนี้กลัวมันหายนะครับ เก็บไว้เลย แล้วก็ใช้ไขควงนะครับ หมุนน็อต2ตัวตรงนี้นะครับ หมุนออกได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็พยายามดึงตัวนี้ออกมานะครับ ด้านล่าง ดึงออกมาตรงๆอย่างนี้นะ ตัวนี้มันจะติดตรงแผงตัวนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ตัวนี้จะใช้แรงนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเอาด้านบนออกก็คือการดึงออกมาตรงๆอย่างนี้นะครับ มันจะมีแง่งหลายตัวนะครับ อยู่ด้านบนสุดเลย ก็พยายามเอามือแงะด้านหลังนะครับ ผมก็จะใช้มือแงะอย่างนี้นะครับ สอดไปด้านหลังแล้วก็งัดขึ้นนะครับ ตามล็อกนะครับ งัดขึ้นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ ตัวแผงด้านหน้านี้เราก็จะดึงออกมาตรงๆนะครับ แบบนี้ ต่อมาเราก็หมุน สกรูอีก2ตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ สกรูผมก็จะ แยกไว้เป็นของใครของมันครับจำไว้ว่าตัวไหนอยู่ด้านใน ตัวไหนอยู่ตรงไหนนะครับ จากนั้นก็มาหมุนตัวแผงวงจรรับรีโมทตัวนี้นะครับ ด้วยสกรูอีก1ตัว แล้วก็จะ ดันขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ มีแง่งล็อกกับตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับ ขยับขึ้นแบบนี้ จากนั้นก็เอา มอเตอร์สวิงตรงนี้ออกนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัว ถาดรองน้ำตัวนี้ออกนะครับ โดยการปลดตรงกลางออกมาก่อนครับ ให้ออกมาจากล็อกของมันก่อนนะครับ จากนั้นก็ ดึง ถาดลงมาด้านล่างอย่างนี้นะครับ ผมจะดึงออกมาล่างอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เอาออกจากล็อกของมันแล้วก็ ดึงลงมาด้านล่างเหมือนกันนะครับ โอ้ จากนั้นก็จะเอาตัว ใบที่กำหนดทิศทางลมตัวนี้ออกนะครับ ก็มันจะมีแง่งล็อกอยู่ตามนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆแกะออกมาทีละแง่งนะครับ ส่วน ถาดรองน้ำตัวนี้นะครับผม ไม่เคยแกะเลยครับ คือกลัวมัน เอาออกแล้วเอาเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันแน่นมากนะครับตรงที่ ต่อไว้นะครับก็เลยไม่ได้แกะก็เลยจะค้างไว้อย่างนี้นะครับก็จะล้างทั้งอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมาก็จะมา ไขสกรูของ ตัวที่ ยึดกับ พัดลมโครงกระรอกไว้นะครับตัวนี้จะมีสกรู4ตัวนะครับ1 2 3 4นะครับ เราต้องถอดแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่เราจะได้ล้างแอร์ได้สะอาดนะครับเราต้องถอดพัดลมโครงกระรอกออกมาล้างด้วยนะครับ แล้วเราจะได้ฉีดน้ำ ข้างในนะครับ ต่อมาเราจะถอดพัดลมโครงกระรอกนะครับแล้วก็จะใช้ตัวหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เราก็จะหมุนหาช่องนะครับที่ เราจะเข้าไปหมุนนะครับมันจะมี พอเราเข้าตรงล็อกแล้วนะครับเราก็จะหมุนออก ตรงนี้เราจะหมุน ออกแค่ให้มันคลาย นะครับ คลายเพื่อที่จะขยับเอาโครงกระรอกออก เราจะไม่หมุนเอาสกรูออกมาเลยนะครับ เพราะว่าสกรูตัวนี้มันเล็กมากนะครับเราจะให้มันติดอยู่กับ แกนของพัดลมเลยนะครับ พอเราหมุนสกรูออกทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอาพัดลมโครงกระรอกออกนะครับ ผมก็จะเอาตัวพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะครับเราจะยก แผงคอยเย็นขึ้นนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกมา จากนั้นเราก็จะยก แผงคอยเย็นขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับตัวพัดลมโครงกระรอกออกมานะครับ วิธีการนะครับผมก็จะยกแผงคอยเย็นขึ้นไอ้ตรงแผงนี้เรายังสามารถพอยกขึ้นได้อยู่นะครับ ให้พัดลมนะครับให้พอดีกับ ที่พัดลมออกมาได้นะครับแล้วเราก็ ขยับออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะใช้ถุงพลาสติกนะครับมาห่อตรงแผงวงจรไว้นะครับ ตัวแผงวงจรตัวนี้นะครับแล้วก็ มอเตอร์ ใช้หนังยางรัดไว้ จากนั้นก็จะใช้ผ้ามาป้องกันแผงวงจรตัวนี้อีก นะครับ หรือว่าเราเอามีถุงพลาสติกใหญ่ก็ถุงพลาสติกใหญ่ครอบไปก่อนทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้ผ้ามา คลุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะคลุมไปถึงด้านบนเลยนะครับ เพื่อป้องกัน ตัวมอเตอร์นะครับ หรือว่าจะน้ำหลุดลอดเข้ามาโดนแผงวงจรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราฉีดก็จะฉีดประมาณโซนนี้เป็นต้นไปนะครับ ตรงฝั่งนี้ก็ ระวังไม่ให้น้ำมาโดนเลยนะครับ ก็จะทำให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้แอร์ของเราก็พร้อมที่จะล้างแล้วนะครับ สิ่งสกปรกออกมาเป็นแผ่นเหมือนใน ตัวคีบของ แผงคอยล์เย็นเลยนะครับเนี่ยเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยครับ เมื่อก่อนผมล้างแบบน้ำเปล่าตลอดนะครับ เพิ่งเคยใช้น้ำยาครั้งแรกนะครับ เมื่อก่อนผมจะใช้แค่น้ำเปล่าเพราะว่ากลัวมันไปกัดแผงนะครับ ครั้งนี้มันสกปรกมากแล้วผมก็เลยต่อไปก็จะใช้เป็นน้ำยานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าออกมาเป็นแผงอย่างนี้เลยครับ แต่ผมลองฉีดใส่ตรงพลาสติกนะครับ มัน ไม่ค่อยออกนะครับ มันไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะตรงแผงนะครับ ที่จะหลุดออกมา โอ้ตรงแผงด้านหลังไม่ค่อยโดนนะครับ แต่ว่าแผงด้านหน้านี่โดนน้ำยาอยู่นะ ผมทิ้งน้ำยาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะโอเคละ เดี๋ยวเรามาล้างออกเลย คือตรงหน้าแผงตรงนี้นะครับ เวลาเราเอามือมาใกล้เนี่ยคือ เป็นไอร้อนๆเลยนะครับ แล้วพอมันก็จะมีขุยๆนะครับ ตรง โดนที่สิ่งสกปรกโดนน้ำยากัดเข้าไปนะครับ มีขุยสีขาวบ้างนะครับ ขุยขาวๆก็มีนะครับ เนี่ยครับ ทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ เดี๋ยว โอ้ตรงนี้ผมก็ รู้สึกกลัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันร้อนๆนะครับ กลัวมันจะกัดแผงนะครับ เดี๋ยวล้างออกเลย เดี๋ยวผมจะฉีดเข้าไปอย่างแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขยับออกห่างๆนิดนึง จะฉีดเข้าไปแบบนี้ก่อนครับ ก็กลัวน้ำกระเซ็นใส่ด้วย น้ำกระเซ็นครับ เดี๋ยวลองเบาๆก่อน โอ้สิ่งสกปรกออกหมดเลยครับ นี่ผมกลัวน้ำยานะครับกลัวน้ำยากระเซ็นใส่ก็เลยเปิดเบาๆไปก่อน ค่อยๆเปิดไปก่อน ให้น้ำยานี่ลงออกก่อน โอ้โห โอ้ สะอาดจริงนะ เมื่อก่อนนี่ผมกังวลอยู่นะผมเห็นแผงมันดำๆก็กลัวว่ามันจะเป็นสนิมเป็นอะไรแบบล้างไม่ออกนะครับแต่ว่า พอใช้น้ำยาตัวนี้นี่มันออกไปเลยนะครับ อันนี้ผมเปิดน้ำแค่เบาๆก่อนครับ เพราะว่าน้ำยามันกระเซ็นใส่ครับ ครั้งนี้น่าจะเป็นการล้างแอร์จริงๆนะครับน่าจะสะอาดจริงๆนะ เปิดแค่เบาๆก่อนนะครับไล่น้ำยาออกเลยครับ ถ้าเปิดเบาๆนี่ก็สิ่งสกปรกก็ออกไปแล้วนะ โอ้สะอาดจริงฮะ โอ้มันสะอาดจริงนะ ตอนนี้ผมหาฟิวเจอร์บอร์ดมาใส่แล้วเดี๋ยว แล้วก็ขยับออกมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะฉีดแบบแรงๆนะครับ โอ้ โหสิ่งสกปรกเยอะ โอ้โห ตอนที่ฉีดตอนแรกนะครับแผงนี่ยังมีไอร้อนๆอยู่เลยนะครับ โอ้โหดูสิ่งสกปรก โอ้สะอาดจริงนะ เมื่อยมือแล้วตอนนี้ โอ้ ตรงนี้สามารถคล้องคอได้ ติดตั้ง โอ้โห นี่คือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราล้างก็ อย่าลืมนะครับฉีดน้ำเข้าไปตรงนี้นะครับ รูน้ำทิ้งครับ ฉีดเข้าไปเลย ตอนนี้ผมก็ล้าง ฉีดตรงนี้เลย ต่อไปก็จะเอา โลเวอร์นะครับเป่าลมมาเป่าไล่น้ำออกนะครับ ต่อมาเรามาดูที่แกะ ตัว แผงของคอยล์ร้อนนะครับ ผมก็จะแกะ ตัว อันนี้นะครับ ออกแล้วก็ ตัวครอบด้านบนนะครับ โดยการแกะตัวนี้นะครับ เราก็จะไล่ แงะอย่างนี้นะครับ หัวแปรนะครับ ไล่แงะออกแบบนี้นะครับ กดไปแล้วก็ดึงออกมานะครับ ไล่ไปทีละตัวละตัวอย่างนี้นะครับ กด นะครับ กดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดึงออกมาตรงๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ กดอย่างนี้แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ กดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้ผ้านะครับ พันรอบมอเตอร์ไว้ แบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้ผ้านะครับ พันรอบมอเตอร์ไว้แบบนี้นะครับ คือ ผมไม่รู้วิธีจะถอดตัวมอเตอร์หรือว่า พวกพัดลมนะครับ ไม่รู้ มันจะถอดได้ไหมนะครับ ยังไม่เคยถอดนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้เลย แล้วก็ ใช้น้ำฉีดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ถอดตัว ครอบด้านบนออกนะครับ จะมีสกรูตรงกลางตรงนี้1ตัว แล้วก็ด้านข้างนะครับ อีกฝั่งละ2ตัวก็จะเป็น5ตัวนะครับ แล้วก็ จะถอดตัวนี้ยกออกมานะครับ จากนั้นก็จะใช้ผ้านะครับ ขึ้นมาวางด้านบนตรงนี้อีก ทีหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันเวลาเราฉีดน้ำจาก ด้านหลังนะครับ ฉีดจากด้านหลังเข้าไปข้างใน หรือว่าเราฉีดเฉียงขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมัน เข้าไปโดนแผงวงจรนะครับ ผมก็จะ เอาผ้าวางไว้ด้านบนแบบนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็พร้อมสำหรับที่จะล้าง ของแผง คอยล์ร้อนนะครับ เวลาล้างแผงคอยล์ร้อนนะครับ ผมจะใช้ปืนตัวนี้ยิงนะครับ ก็จะทำการยิงเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ รอบๆ ไม่ให้โดนใบพัดหรือว่าให้โดน มอเตอร์ โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับหัวของปืนก่อนนะครับ เราจะไม่ใช้ ที่มันเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ เราจะปรับให้เป็นฝอยๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะฉีดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ถ้าตรงไหนใบพัดมันบังนะครับเราก็ สามารถหมุนใบพัดหลบได้นะครับ จากนั้นก็จะฉีดจากข้างหลัง ไปข้างในนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเราก็จะใช้ฉีดเข้าไปเฉียงๆอย่างนี้นะครับ ถ้าใช้ปืนตัวนี้ครับแต่ว่าผมมีตัว ฉีด แอร์โดยตรงนะครับก็จะ ใช้ตัวนั้นเข้ามาฉีดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นหัวงอๆนะครับ